ต่อไปเราจะพาไปดูเกม อะไรอ่ะ
Photo Dojo
โอเค เลือก
ลองดู วี เอส Mode
คนนี้ดีไหม
เอาคนนี้
หรือ
เอาคนนี้ก่อน
มึงเจอกู
อีกคนหนึ่ง
เกิดใหม่แล้วไปตายซะ
คนนี้ก็ได้
ลูกเตะนรก
สีหน้าหยอเย้ยสีหน้าหยอเย้ย
ลูกเตะนรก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกเตะนรก Dumeanon special Dumeanon โอ้ย
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมึงเจอกู
โอ้ยโอ้ย ถ้าไม่ตายใหญ่สุดยอดอลังการ ห่วยวะไปฝึกมาใหม่ ห่วยวะไปฝึกมาใหม่